มาถึงช่วงนี้นะท่านผู้ชมฮะก็มาดูสถานการณ์ของทั่วโลกที่เกิดขึ้นณตอนนี้นะครับเรามาดูภาพรวมที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะ ทั่วทั้งโลกตอนนี้เนี่ยนะฮะมีผู้ติดเชื้อเนี่ยถึงหลักสองล้านไปได้พอสมควรแล้วนะแล้วเกินแล้วด้วย
อืม
ไปอยู่ที่สองล้านหนึ่งแสนคนแล้วนะ สองล้านหนึ่งแสนกว่าคน เห็นไหมฮะสองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดคน นี่กำลังจะสองล้านสองแสนพูดง่ายๆนะฮะแล้วรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาทั่วทั้งโลกเนี่ย ผู้ติดเชื้อเนี่ยนะฮะ เก้าหมื่นห้าพัน ก็กลับมาอยู่ในแดนสูงอีกครั้งหนึ่ง จริงอยู่ก่อนหน้านี้ที่พีคมากๆเนี่ยเราเฉลี่ยกันติดเชื้อเนี่ยวันละหมื่นคนใช่ไหมฮะแต่ก่อนหน้านี้ประมาณสัก สองสาม วันเนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อต่อวันเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดหมื่น กว่าๆแต่ว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา เก้าหมื่นห้าพัน กว่าคนเห็นไหมฮะ
อืม
เก้าหมื่นห้าพัน กว่าคน ตัวเลขผู้เสียชีวิตทั่วโลก เมื่อวานนี้ตอน สี่โมงเย็น เพิ่งจะหนึ่งล้านเอ้ย หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กว่า ตอนนี้เนี่ยนะฮะ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน กว่า นะเพิ่มขึ้นมา เกือบเกือบหมื่นหนึ่ง ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะ เห็นไหมฮะ เสียชีวิต หกพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ก็ตีสัก เจ็ดพัน
อืม
โดยประมาณ นี่ของทั่วโลกนะฮะแล้วก็มาดูไล่เรียงลงมา
นี่กลับมาสูงนะ
กลับมาสูงนะ
เพราะวันก่อนเนี่ยยังบอกว่าเดี๋ยวนี้ติดเชื้อไม่ใช่ติดเชื้อไม่ใช่วันละแสนเป็นวันละประมาณ
ใช่
แปดหมื่น แต่ว่าล่าสุด
ใช่
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมากลายเป็น เก้าหมื่นห้าพัน นะฮะ
ใช่
และจากที่เสียชีวิตวันละหมื่นก็ไม่ถึงนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือวันละประมาณ เจ็ดพัน นะ
เจ็ดพันได้
นะฮะวันละประมาณ เจ็ดพัน สหรัฐก็ยังหนักอยู่นะครับบวกเห็นไหมฮะท่านผู้ชมฮะตัวแดงนะฮะเสียชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา สองพันหนึ่ง ฮะ สองพันหนึ่งร้อย คน นะฮะ สองพันหนึ่งร้อย คนก็ทำให้ประเทศที่มีผู้เสียชีวิตถึงหลักหมื่นเนี่ยนะฮะมี ห้า ประเทศนะครับท่านผู้ชมนับตัวเลขเฉพาะ ห้า ประเทศที่มีคนเสียชีวิตถึงหลักหมื่นตอนนี้ท่านผู้ชมดูนะฮะตัวเลขข้างบน หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน กว่าคนนั้นคือตัวเลขคนเสียชีวิต หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน กว่านะฮะบวกเฉพาะประเทศที่ถึงหลักหมื่นนะฮะสหรัฐสเปนอิตาลีฝรั่งเศสและ สหราชอาณาจักรห้าประเทศนี้เนี่ยก็กินตัวเลขคนตายไปแล้วประมาณ เก้าหมื่น นะฮะ
อืม
เก้าหมื่น จากแสนสี่ เฉพาะถึงหลักหมื่นนะฮะ สหรัฐบวกสเปนก็เท่าไหร่แล้วห้าหมื่นก็ไปแล้ว
อืม
ห้าหมื่นสามแล้วนะครับบวกอิตาลีอิตาลีบวกฝรั่งเศสอีก สามหมื่น นะครับ สามหมื่น บวกกับ ห้าหมื่นสามพัน ก็เป็นเห็นไหมฮะ
อืม
แปดหมื่น กว่าเข้าไปแล้ว แปดหมื่น กว่าบวกกับสหราชอาณาจักรอีก หมื่นสามพัน เก้าหมื่น กว่าเกือบแสน
เกือบแสนคน
เฉพาะห้าประเทศที่มีคนตายถึงหลักหมื่นเนี่ยก็เกือบแสนคนแล้วนะฮะ
อืม
และยังมีอีกสิบประเทศที่ถึงหลักพัน
ครับ
จนถึงหลักหลายพันอย่างเช่นอย่างเช่นเยอรมันจีนอิหร่านพวกนี้ฮะพวกที่มีคนตายถึงหลักพันเนี่ยมีอีกสิบประเทศ นะอีกสิบประเทศท่านผู้ชมดูนะฮะประเทศที่มีคนเสียชีวิตถึงหลักพันล่าสุดนะฮะเลื่อนลงมานะฮะเดี๋ยวจะเห็นนะฮะ
อ่าเลื่อนไปเรื่อย
เนี่ยสองประเทศรายล่าสุดคือแคนาดาฮะหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเห็นไหมฮะหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็ถัดลงมาอีกฮะ ถัดลงมาอีกจะมีอีกประเทศหนึ่งนะครับ คือประเทศสวีเดน
สวีเดน
นะถัดลงมานะนี่ฮะสวีเดน หนึ่งพันสามร้อย ประเทศสวิตสวีเดนกับทางด้านของแคนาดาเนี่ยสามประเทศนี้พอแล้วฮะ
พอพอ
ไม่มีแล้วฮะ สวีเดนคือประเทศสุดท้ายที่ถึงหลักพันประเทศล่าสุดไม่ใช่ประเทศสุดท้าย
อ่า
ประเทศล่าสุดที่มีคนตายถึงหลักพัน
แล้วดูฮะ สวีเดนรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาตายหนึ่งร้อยสามสิบ
ใช่
เราตายสูงสุดวันละสามคนสูงสุดสี่คนเรายังตกใจ
เริ่มกลับมาโห อืม
นี่ตายวันละหนึ่งร้อยสามสิบ
ใช่
โอ้โห
แล้วเลื่อนลงมานะฮะท่านผู้ชมมาดูในอาเซียนนะครับประเทศแรกที่เจอในอาเซียนถ้าดูจากยอดผู้ติดเชื้อก็คือฟิลิปปินส์นะฮะ ลงมาอีกครับตอนนี้ถึงหลัก ห้าพัน กว่า อันนี้เป็นพวกนี่จะถึงแล้วฮะ
มา
ลงมาอีกครับลงมาอีกนี่มาแล้วฟิลิปปินส์นะฮะเห็นไหมฮะฟิลิปปินส์
มาอีกมาอีก
ห้าพันหกร้อย อินโดนีเซีย ห้าพันห้าร้อย แล้วก็เป็นมาเลเซียนะครับ ห้าพันหนึ่งร้อย เลื่อนลงมาอีกครับ เลื่อนลงมาอีกจะเจอสิงคโปร์นะครับตอนนี้สิงคโปร์มาไล่ไล่กับมาเลเซียแล้วนะฮะ และท่านผู้ชมดูสิงคโปร์ครับบวกวันเดียวมีผู้ติดเชื้อวันเดียว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับทำสถิติสูงสุดของประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับเจ็ดร้อยยี่สิบแปดคน
อืม
โอ้โหเมื่อวันซืนเนี่ยหมอทวีสินแถลงยกกรณีตัวอย่างของสิงคโปร์เป็นกรณีตัวอย่างบอกว่าสิงคโปร์วันล่าสุดนั้นมีผู้ติดเชื้อสามร้อยหกสิบหกเป็นสถิติที่สูงมาก
อืม
สามร้อยหกสิบหกมาล่าสุดดูดิฮะอีกเท่าหนึ่งอ่ะ
เจ็ดร้อยยี่สิบแปดเนี่ย
โอ้โห
สี่ร้อยกว่าเนี่ยมาจากไหนรู้ไหม
ฮะ
มาจาก กลุ่มหอพักของแรงงานต่างด้าว
อืม อืม
มาจากโซนนั้นเลย
แออัดอ่ะใช่ไหมพอติดกันสองคนสามคนก็กระจายกันไปแบบโอ้โห
ใช่ อืม
นี่ท่านผู้ชมฮะและไทยอยู่อันดับที่ห้าสิบ เหมือนเดิมนะฮะนี่ครับ บวกยี่สิบเก้าแล้วก็คนเสียชีวิตบวกสาม
ใช่ อืมสิงคโปร์เนี่ยเอ่อเสียชีวิตน้อยกว่าเรานะ
ครับใช่ฮะน้อยกว่าเรา
แต่ว่าแต่ว่าติดเชื้อของเขามากกว่า
อืม
มากกว่าเยอะเลยนะ